เราสร้างสโลแกนมาตั้งแต่แรกว่าเราเป็น one stop service ปัจจุบันนี้เราคุมในภาคอุตสาหกรรมด้วย เราเลยใช้สโลแกนว่า All Solution of Water ให้ลูกค้ารู้จักว่าถ้าลูกค้าคิดถึงเรื่องน้ำ ให้คิดถึงฟังก์ชัน เราเปิดบริษัทตั้งแต่ปี 2540 นะครับ ในยุคเศรษฐกิจต้มยำกุ้งพอดี นะครับ ช่วงนั้นเองก็จากการเป็นพนักงานประจำก็เราออกมาทำธุรกิจส่วนตัว เราเริ่มจากการขายเครื่องกรองน้ำ ที่ในยุคนั้นเราเรียกว่าน้ำ RO จากตั้งแต่ปี 40 เติบโตเรื่อยมาไปจับตลาดในส่วนที่เป็นเชิงพาณิชย์ นะครับ ก็จะเป็นพวกโรงงานผลิตน้ำดื่ม โรงงาน พวกตามโรงงานต่างๆ โรงเรียน โรงพยาบาล หรือสำนักงานนะครับ ก็เป็นตลาดในเชิงพาณิชย์ แล้วก็ขยับขึ้นมาเติบโตในภาคอุตสาหกรรม ครับ ก็ภาคอุตสาหกรรมก็จะเป็น ผลิตน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภค รวมถึงใช้ในกระบวนการผลิต เราเริ่มจากการเป็นตัวแทนนำเข้าเป็น Exclusive Distributor หรือตัวแทนจำหน่ายแต่ผู้เดียวจากต่างประเทศทั้งสินค้าสำเร็จรูปแล้วก็ spare part นะครับ จนปัจจุบันนี้เรามาเอาชิ้นส่วนมาผลิตภายใต้แบรนด์ของเราเองก็มีนะครับ เป็นสินค้าสำเร็จรูป แล้ว ในธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่เป็น B2B นะครับ ก็คือขายส่งให้กับร้านที่เป็นร้านเครื่องกรองน้ำต่างๆ ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ ปัจจุบันเรามีร้านตัวแทนจำหน่ายที่เป็นร้านเครื่องกรองน้ำเนี่ยอยู่ประมาณ 600 กว่ารายนะครับ ก็ ทั้งในส่วนของภาคที่เป็นภาคครัวเรือน เชิงพาณิชย์ แล้วก็อุตสาหกรรม ตลาดเครื่องกรองน้ำเนี่ยมีคนที่ไม่ใช้เครื่องกรองน้ำอยู่ราวๆเกือบ 40% นะครับ คนที่มีเครื่องกรองน้ำแล้วที่อยู่ในบ้านนะครับก็ 60% นั่นหมายความว่าโอกาสที่จะขายเครื่องกรองน้ำสู่คนที่ไม่มีเครื่องกรองน้ำเนี่ย มีเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสของธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำตามบ้าน นั่นคือเรามองว่าธุรกิจของเครื่องกรองน้ำยังขยายไปได้อีกเยอะเลยนะครับแล้วผนวกกับตัวเราเองเนี่ยเรามีโครงการที่จะขยายในภาคในส่วนที่เป็นตลาดบน แล้วเราก็ไม่เคย ไปจับตลาดตรงกลุ่มนั้นได้ Market Share เราต่ำมาก เราคิดว่าเราก็จะไปขยายในกลุ่มนี้ด้วยครับ ต้องบอกว่าเราเป็นผู้ผลิตนะครับ ผู้นำเข้าและก็ขายส่งที่เป็นตลาดที่เป็น B2B นะครับ ยังไม่มีคู่แข่งรายใดที่มีสินค้าครบเหมือนเรา แล้วก็จับได้ทุกกลุ่ม ของกลุ่มลูกค้ารวมถึงมีทุก segment ของตลาดนะครับ เป็นจุดเด่นของเราเราสร้างสโลแกนมาตั้งแต่แรกว่าเราเป็น one stop service ปัจจุบันนี้เราคุมในภาคอุตสาหกรรมด้วย เราเลยใช้สโลแกนว่า All Solution of Water ให้ลูกค้ารู้จักว่าถ้าลูกค้าคิดถึงเรื่องน้ำ ให้คิดถึงฟังก์ชัน นะครับนั่นคือสโลแกนของเรา เรามี Product ที่เข้าไปในทุกภาคส่วนที่เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้น รวมถึงเรามีทุกกลุ่มเป้าหมายนะครับมีแบรนด์ของเราเอง 23 แบรนด์ ซึ่งในแต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะจับกลุ่มแตกต่างกันนะครับ อันนี้เป็นจุดแข็งของเรา และที่สำคัญในแบรนด์ของเราเองเนี่ยเรามียอดขาย 80-90% ของยอดขายทั้งหมด ที่ผ่านมาเนี่ยเราเติบโตมาตลอด ผมตั้งแต่เริ่มทำบริษัทมา ปี 40 เนี่ยเรามียอดขาย 3 ล้านบาท อีก 4 ปีต่อมายอดขายเราทะลุ 100 ล้านบาท แล้วเราก็เติบโตเรื่อยมา 20-30% ทุกปีนะครับ ปี ก่อนเกิดโควิดคือ 63 ก็เริ่มมีโควิด แต่ยังไม่กระทบมาก ก็เรามียอดขายอยู่ 860 กว่าล้านนะครับ มี net profit อยู่ประมาณ 70 ต้นๆ ในช่วงที่ผ่านมาเรา control margin ด้วยดีมาตลอดนะครับ ปัจจุบันการสร้างแบรนด์ของเรา success มาก แล้วก็เฉลี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 25-30% หรือโดยภาพรวมก็ประมาณ 28-29% แล้วเป็นแบบนี้มาตลอดนะครับ รวมถึงในช่วงเกิดวิกฤตในปีที่แล้วเนี่ยเราก็ยังรักษาฐาน margin ตัวนี้ได้อยู่ นะครับ เพียงแต่ว่า net profit ก็จะแตกต่างกันไป ตามยอดขาย อย่างปีที่แล้วยอดขายเราก็อาจจะตกหน่อยตามสภาวะเศรษฐกิจ แต่เราก็ยังมีกำไรอยู่ จริงๆ ปีนี้เราตั้งเป้าไว้จะเติบโตไม่น้อยกว่า 25-30% นะครับ ก็อย่างน้อยก็คงจะกลับไปได้ถึงปี 63 ตัวเลขเราอาจจะเยอะในเรื่องของการติดโควิด แต่ว่าเศรษฐกิจการกระตุ้นจากภาครัฐก็ดี หรือว่าการเปิดร้านค้าทุกๆอย่างเนี่ยมันกลับมาเป็นภาพปกติ เราตั้งเป้าหลัง IPO เนี่ย เราจะมุ่งตลาดที่เป็นในเชิงครัวเรือนนะครับ โดยที่เราเองจะเปิดร้านอันหนึ่งเราเรียกว่าร้าน Aquatech ตลาดของตัวสินค้า Aquatech เนี่ยจะแตกต่างกับแบรนด์อื่นที่เราเคยทำ เรามีแบรนด์ต่างๆที่เล่าให้ฟัง 23 แบรนด์ ถ้าพูดถึงในตลาดที่เป็นเครื่องกรองน้ำสำหรับครัวเรือนเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 6-7 แบรนด์ที่เราขายอยู่ ซึ่งใน 6-7 แบรนด์เนี่ยเราไปสำรวจตลาดพบว่า ยอดขายของเราในกลุ่มนี้ที่เป็นตลาดกลางขึ้นบนเนี่ยมีไม่ถึง 1% นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสอีก 99% ในการขยายฐานตรงนี้ อันนี้มันเป็นโอกาสสำหรับกลุ่มที่เป็นพรีเมียม นั่นคือเหตุผลที่เราจะบุกตลาดในกลุ่มที่เป็น พรีเมียมโดยใช้แบรนด์ Aquatech ก่อน ร้านนี้เราเริ่มเปิด แล้วก็เริ่มทำโครงการนี้ปีนี้เป็นต้นไป นะครับ เปิดไป 1 ล้านละ แล้วก็ในสิ้นเดือนนี้จะเป็นอีก 1 ล้าน ในแผน 3 ปีนะครับ 65-67 เนี่ยเราจะเปิดให้ได้ 50 ร้านค้า เราคงเน้นตลาดในประเทศเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่า 95% เป็นสัดส่วนที่เราขายภายใต้ ในประเทศนี้ โดยขายผ่านตัวแทนจำหน่ายนะครับ แล้วก็อีก 5% เนี่ยเป็นการเติบโตซึ่งเราเพิ่งเริ่มทำ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา Water Store จะแตกต่างจาก Aquatech ตรงที่ว่า Water Store เนี่ยจะเน้นตลาดที่เป็นขายส่ง ก็เราเข้าไปตลาดในกัมพูชา ลาว แล้วก็พม่า โดยเราการขายส่งเหมือนเดิม สำหรับตัว Water Store เราเปิดไปแล้วทั้งหมด 19 ที่ แผนเราก็คือจะเปิดอีก 5 ที่นะครับ ก็จะมีในเมืองไทย 2 ที่ แล้วก็เป็นลาวกัมพูชาพม่าเพิ่มอีกอย่างละ 1 ที่ ในจนถึงปี 67 การที่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเราต้องเรียนกับทุกคน ถ้าทุกท่านไปดูตัวเลขของ หนี้สินต่อทุนเราเนี่ยต่ำนะครับ ก็คือ 0.6 ซึ่ง เราต้องบอกว่าเรามีศักยภาพที่สามารถกู้เงินจากต่างประเทศ หรือว่าของสถาบันการเงินได้ เขาอยากให้เครดิตเราเยอะเลยครับ แต่การเข้าตลาดหลักทรัพย์ เราเชื่อว่าตลาดทุนเนี่ย มันจะส่งผลอะไรเราหลายอย่าง ที่แน่ๆก็คือเรื่องระบบการจัดการของเรานะครับ เป็นมาตรฐาน มีการตรวจสอบที่ดี แล้วก็ที่สำคัญเพิ่มความเชื่อมั่นกับลูกค้า แล้วเราก็ยังมั่นใจว่าธุรกิจเราหลังเข้าตลาดนะครับ ก็จะเพิ่มศักยภาพของเรารวมถึงการร่วมมือกับต่างชาติ และก็ความเชื่อมั่นในผู้บริโภค ในสินค้าของเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็หวังว่า นักลงทุนต่างๆที่มาลงทุนร่วมกับเรามาเป็น partner เราก็จะเติบโตไปด้วยกันนะครับ รวมทั้งทุกท่านก็อยากจะเห็นการเติบโตของหุ้นด้วยนะครับ ก็ FTI เป็นหุ้นน้องใหม่นะครับ แล้วเราก็จะมาสร้างรูปแบบนวัตกรรม รวมถึงระบบ การ กรองน้ำให้ทุกท่านได้เห็นภาพว่าเครื่องกรองน้ำไม่ใช่มีแค่ตัวเดียว อย่างที่ทุกท่านเคยเจอนะครับ เราเป็นรูปแบบหนึ่งซึ่งครบวงจร ตามสโลแกนที่บอกไว้ All Solution of Water คิดถึงเรื่องน้ำคิดถึงฟังก์ชันครับ